สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะพาไปดู map ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ Classic Baphomet นะครับผมนั่นก็คือ map Bifrost นั่นเองนะครับซึ่ง map นี้เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ใช่ map เก็บเวลเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็น map ฟาร์มของฟาร์มการ์ดมาขายมากกว่าเพราะว่ามอนเลือดเยอะมากนะครับผมถ้าไปเอา อี เอ็กซ์ พี ไปแบบฟาร์มเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าถ้าไปล่าการ์ดเนี่ยโอเคได้เลยการ์ดหนึ่งใบหนึ่งราคาหลาย M อยู่นะฮะอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษมีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน ยู ไอ ดี ทั้งเกม พี ซี และมือถือท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสำหรับการไป Bifrost นะครับผมก็เริ่มต้นจริงๆเริ่มต้นที่ไหนก็ได้แต่ว่าเราต้องเข้าอีเดนให้ได้นะครับผมของผมเนี่ยเริ่มที่มอลูนใช่ไหมในมอลูนเนี่ยอีเดนมาอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปนะครับปึ๊บเข้าอีเดนมานะครับผมกด Teleport Group Officer นะครับผมเข้ามาบอกไว้ก่อนนะครับค่า warp ไป Bifrost เนี่ยรอบละประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน Zeny นะครับโคตรแพงนะฮะมาถึงอีเดนปุ๊บมาคุยกับแมวตัวนี้เลยนะครับผมถ้าคุณไปครั้งแรกคุณต้องจ่าย ห้าหมื่น Zeny ก่อนเป็นค่าบริการแมวนะครับผมแต่จ่ายครั้งเดียวนะสำหรับแมวตัวนี้นะครับ ห้าหมื่น Zeny ครั้งเดียวนะฮะจากนั้นเนี่ยก็เดินขวามาคุยกับแมวอีกทีนึงเลือกข้อสองพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บคุยกับแมวอีกครั้งนึงเลือกข้อหนึ่งนะครับผมอ่าถ้ามาถึงแสงๆแบบนี้แสดงว่าคุณมาถึง New World แล้วนะครับผมซึ่ง New World เนี่ยปกติก็จะเป็นที่เก็บเวลด้านซ้ายจะเป็นพินคูล่าด้านขวาจะเป็นโกเลมนะครับผมแต่ว่าเราจะไปต่อที่มันลึกขึ้นนะครับผมก็มาใช้บริการแมววาร์ปนะครับผมเนี่ยแหละเขาเริ่มชาร์จเราตรงนี้แหละนะฮะเดินลงมาด้านล่างจะเจอกับ Teleport Cat No สี่นะครับผมเลือกว่าไปใกล้ๆสเปนไดนะครับจ่าย หนึ่งหมื่น Zeny ก่อนนะครับโอเคจากนั้นเนี่ยคุยกับ Cat No สามนะครับผมเลือกไปทางเข้ามอล่าวิลเลจจ่ายอีก ห้าหมื่นห้าพัน Zeny นะฮะแล้วก็คุย Cat No สองนะครับผมเลือกไปใกล้กับ Encrate นะครับผม E Crate E Crate นะฮะโอเคมาถึงเนี่ยคุณจะอยู่ทางเข้า Bifrost แล้วนะครับผมด้านบนคือเมือง E Crate นะครับผมด้านล่างคืออ่าหอคอย Bifrost ของเรานะครับผมแป๊บหนึ่ง แบบนี้นะครับจะมีมอนอยู่สองตัวหลักๆก็คือหนึ่งกระรอกพุ่มนะครับผมพีทัลนะครับผมพีทัลเนี่ยการ์ดดีมากเลยนะสำหรับสายคีก็คือทุกๆสิบ luck ได้ cri damage สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าซึ่งสายคีนี่อยากได้กันมากมายนะครับผมมาล่ากันได้นะฮะคุณดูดิวิ่งไปตรงไหนก็เจอมอนนะครับผมโคตรดีนะฮะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือผีเสื้อเมนเบดนะครับผมเมนเบดเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าการ์ดราคาดีแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับผมเพราะว่าความสามารถของการ์ดเมนเบดครับทุกๆสิบ deck เนี่ยคุณจะได้ตีไกลแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาไปขายพวก rebel ได้นะครับผมพีทัลทั้งเมนเบดเนี่ยนับแต่ stat ตัวหน้านะอย่างเช่นแบบนี้นะครับผมอย่างเช่น luck หกสิบอย่างเงี้ยมันก็นับแต่หกสิบไม่นับบวกห้าเข้าไปด้วยนะครับผมมันจะกลายเป็น cri damage อ่าหกตุ๊ดตุ๊ดหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไอการ์ด Menblatt Card Petal เนี่ยนับแต่ตัวหน้านะครับผมมอนที่นี่เลือดประมาณ เจ็ดแปด หมื่นนะ Petal เนี่ยโอเคจุดแดงๆด้านล่างตรงกลางครับผมมันคือหอคอยไบฟอสนะครับผมในนี้ก็จะมีมอนอีกชุดหนึ่งนะครับผมมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับผมจะเป็นลูกไฟกลมๆนะฮะลูกไฟสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นเพิ่มเวทน้ำแรงขึ้นนะครับผมลูกไฟสีส้มๆจะเพิ่มเวทดินแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ลูกไฟสีแดงเนี่ยก็คือเพิ่มเวทไฟแรงขึ้นนะครับส่วนลูกไฟสีเขียวนะครับไม่ให้ธาตุลมแต่ให้ธาตุโกดแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ อย่างนี้นะครับผมอันเนี้ย อันนี้คือลูกน้ำนะครับผมลูกน้ำมัน แล้วก็จะมีมอนอีกสองตัวที่น่าล่าการ์ดก็คือตัวควันควันครับผมมันน่าจะชื่อคาเนลี่นะครับผม ทุกๆสิบ เอจิเนี่ยจะได้ เอ พี ดี เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการ์ดใส่มัฟนะครับผมอันนี้ก็โอเคนะสำหรับใครที่ขาด เอ พี ดี ใส่เข้าไปนี่ถ้าคุณกด เอ จี เก้าสิบเก้า นี่คือ เอ พี ดี แบบพุ่งมากอ่ะอ่าเนี่ยคาเนลี่อันนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือหนังสือนะครับผม Broken Antique Book เนี่ยนะครับผมมันจะได้ M Attack เพิ่มขึ้นอันนี้นักเวทน่าจะชอบนะครับอ่าทุกๆสิบ อินเนี่ย M Attack ห้าหน่วยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่เพราะว่านักเวทอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคูณเปอร์เซ็นต์ตามธาตุมากกว่านะครับอันนี้มี M Attack ตรงๆเข้ามาเลยนะฮะก็ช่วยได้เยอะสำหรับหอคอยไบฟอสเนี่ยมีสามชั้นส่วนใหญ่ถ้าจะเก็บเวลน่าจะเก็บชั้นสามกันมากกว่าเพราะว่าที่มันแคบนะครับผมโอเคอันนี้คือชั้นสามนะครับผมก็จะแคบหน่อยนะครับผมก็สามารถมาเก็บเวลได้นะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีห้องเล็กๆอยู่นะครับผมห้องเล็กๆเนี่ยก็มีมอนจำได้ว่า มีมอนเกิดนะหรือว่าอันนั้นมันเป็นมอนกิจกรรมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเคยมาแบบฟาร์มมอนกิจกรรมในนี้อยู่เพราะมันเล็ก มอนกิจกรรมมันชอบเกิดนะครับผมโอเคครับอย่างที่เห็นนะครับผมว่า monster แถวนี้เนี่ยเลือดเยอะมากนะครับผมไม่ค่อยเหมาะกับการเก็บเวลเท่าไหร่ขนาดมี อี พี คูณสามแล้วยังรู้สึกว่า อี พี แบบยังช้าอยู่เลยเนื่องจากเลือดมันเยอะเกินแบบ เจ็ดแปด หมื่นอย่างเงี้ยต่อให้เราฆ่าเร็วมันก็แบบคุณต้องเป็นพวกแบบ one hit ด้วย damage ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นอะถึงจะเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคนธรรมดาทั่วไปนี่คือมาเก็บนี่อืดๆเลยนะฮะกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวนะครับถามว่าขยะพอมีราคาไหมขยะก็พอมีแต่ว่า ด้วยความที่เลือดมันเยอะอะเราก็เน้นปริมาณมากไม่ได้นะครับผมเพราะมอนก็เก่งอ่ะ คุณดูดิขนาดเขาคีเบิลแบบ แปดพัน อย่างเงี้ยยังยิงสักพักนึงเลยนะครับผมแถม skill แรงด้วยถ้าเป็นในหอคอยอ่ะในหอคอย skill ค่อนข้างแรงคุณดูดิ โดนไปแบบ สี่ห้าพัน อ่ะเมื่อกี้นะครับผม skill ที่เขาโดนอ่ะนะครับ ก็เหมาะกับการล่าการ์ดมากกว่าไม่ค่อยเหมาะกับการเก็บเวลเท่าไหร่นะครับผมใครที่จะมาเนี่ย เนี่ยคุณต้องระดับเนี้ยโอ้โหคุณดู Holy Light ดอกละแสน <laughs> ถ้าคุณยิงอย่างเงี้ยคุณจะเก็บที่ไหนก็ได้อะนะฮะอ่ะโอเคครับผมก็สำหรับใครที่มาล่าการ์ดเนี่ยก็มาบอกกันหน่อยว่าคุณล่าแล้วการ์ดตกหรือยังนะครับผมเมื่อวานไปลองล่ามาเงียบกิ๊บนะครับผม ไปล่า Menblatt กับล่า Petal เนี่ยเงียบสนิทเลยนะครับไม่ตกสักทีดวงเราไม่ถึงหรือไงก็ไม่รู้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ